ตรงนี้เลยแหล่งข้อมูลเลย
ตรงนี้เลย นะครับ
ใช่ไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด
คือหลักของงานสืบสวนตอนนี้เนี่ยในพื้นที่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องหมายจับ
ครับ ครับ
ทางเก่า
ครับ
นะครับหมายเนี่ยเราจะมีอยู่สองส่วนก็คือในส่วนของพื้นที่
ครับ
ที่เป็นหมายออกจากของสน.บางรัก
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งคือผู้ที่กระทำความผิดจากท้องที่อื่น
ครับ
แล้วก็จะหลบหนีเข้ามาทำงานประกอบอาชีพอยู่ในเขตของบางรัก
ครับ
นะครับเราก็จะได้รับความร่วมมือกับผู้ประกอบการ
ครับ
ต่างๆตามสถานที่ทำงานเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลของ พวกทำงานต่างๆเนี่ยมาตรวจสอบกับระบบโพลิสว่ามีหมายจับค้างที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเมื่อ
เอ๊ะจนลิงก์อันนี้ต่างชาติด้วยไหมถ้าเกิดต่างชาติมาก่อเหตุ
ถ้ามีหมายจับเนี่ยมันจะลิงก์ครับมันจะลิงก์หมดนะครับ
ฮะ อ๋อ อ๋อก็คือเวลาเราจะมาเขาเรียกว่าเพราะบริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
เยอะครับเยอะครับ
เพราะนั้นเนี่ย คดีของชาวต่างชาติก็จะมีมาก
แต่โดยปกติของพื้นที่บางรักเนี่ยเราต้องเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่คือประชากรแฝง
ฮะ อ๋อครับครับ
ประชากรแฝงในที่หมายความว่าช่วงกลางวันก็จะเป็นบุคคลที่เขาทำงาน
ครับ
พอเขาทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับบ้านที่พัก
ครับ
นะครับในส่วนของช่วงหัวค่ำเย็นๆเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เราเยอะ
ครับ
นะครับอย่างดังที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ของสีลม
ครับ
พัดพง
ครับ
นะครับ
ครับโอ้ผมแอบเหลือบไปเห็นนิดนึงครับท่านครับเจอ
ครับผม อ๋อ
สาวสวยอยู่อีกหนึ่งท่าน
ครับผม
เอ๊ะตรงนี้ก็เป็นตำรวจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นักสืบหญิงครับผม
เป็นนักสืบหญิง
เป็นนักสืบหญิงของเรา
เชิญ
ด้วย
ครับ
อันนี้หน่อย
อ๋อครับ
เชิญ
นี่เป็นนักสืบหญิงเลยครับ
ครับผม แนะนำตัวนิดหนึ่งแนะนำตัวนิดหนึ่ง
นักสืบชายก็หล่อนักสืบหญิงก็สวยเอ๊ะชื่ออะไรครับโทษครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่งนะ
ดาบตำรวจหญิงพินิศรา บุญเลิศค่ะ
ครับผม
อ๋อครับแล้วน้องล่ะครับ
ร้อยตำรวจโทอัครกล่อมปูนครับผม
อ๋อครับอันนี้ต้องไปเป็นนายแบบได้เลยครับหล่อด้วย
ครับ
นะครับอ๋อนี่เป็นฝ่ายสืบสวนหมดเลย
ครับ ครับครับ
นะครับอย่างนี้ดีฮะต้องไปหาข่าวตามที่ที่มีสาวๆเยอะๆนะ
ครับผมก็เป็นไปตามกฎหมายครับกรณีตรวจค้นสุภาพสตรีหรือเด็กอะไรต้องให้เจ้าที่
ฮะ ครับ ครับ
ผู้หญิงนะครับเป็นคนตรวจค้นนะครับกรณียาเสพติดบางครั้งก็มีซุกซ่อนในชุดชั้นใน
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับหรือว่าในที่ลับต่างๆก็ต้องมีเจ้าที่ตำรวจ
ครับ ครับก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเป็นผู้ดำเนินการ
ครับผม
เพื่อความ
แทน
ครับผม
สุภาพ
นะครับเพื่อความถูกต้องด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จะได้ไม่ขัดหลักสิทธิมนุษยชนนะใช่ไหมครับเอ๊ะเรามีจุดอื่นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ ได้ครับเดี๋ยวเชิญครับ
นะครับต้องขอบพระคุณท่านสารวัตรสืบสวนมากนะครับมีโอกาสได้มา
ครับยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับ
เยี่ยมชมอีกนะครับครับขอบพระคุณน้องๆมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ห้องนี้ไม่รู้เป็นห้องอะไรเอ่ยเรามาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำงานขมักเขม้นเลยครับ
ก็ ครับผมก็เรียกห้องปฏิบัติการสายตรวจครับ
ครับ
วันนี้เรามาได้เวลาพอดีครับ
ครับ
ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับกำลังทำการปล่อยแถวเตรียมความพร้อมเพื่อจะออกปฏิบัติการนะครับในช่วง
ครับ ครับ ครับ
4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ 8 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเชิญนะฮะเชิญ
ครับ ครับ อ๋อครับเราต้องแอบมาดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจตำรวจก็ทำอะไรกันบ้างก็เป็นห้องประชุม
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
นะครับที่เห็นอยู่ก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนาย
ครับ
มากเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเชิญฮะแล้วก็มาที่ดูนะนี่ท่านสารวัตรฟ้าฟื้นนะครับพันตำรวจโทฟ้าฟื้นม่วงเย็นดาครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตครับผมมาจากรายการสน.ในดวงใจครับวันนี้แวะมาเยี่ยมชมที่สน.บางรักครับตรงนี้เป็นส่วนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็มีการชี้แจงภารกิจนะครับชี้แจงภารกิจ
ครับ
สถานการณ์เหตุการณ์ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
และกำหนดว่าจะภารกิจที่จะทำต่อไปในช่วงเวลาเข้าเวรยกตัวอย่างเช่นช่วงกลางคืนเนี่ยก็ต้องเน้นการตรวจ
ครับ ครับ
ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับเพื่อป้องกันเหตุวิ่งราวทรัพย์ปล้นทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับครับผม
อ๋อครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเรียกว่าดูแลจนถึงตั้งแต่4
ครับ
โมงจนถึง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนและจากเที่ยงคืนก็มาถึง8 โมงเช้า
8 โมงเช้าอีกครับ
นะครับแล้วก็8 โมงเช้าวนมาจนถึง4 โมงเย็นก็เหมือนเขาเรียกมี3ผลัด
4 โมงเย็นครับเป็นผัด ครับผม
วนกันไปสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปก็มี
เพื่อให้กำลังเนี่ยสดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อครับครับก็ต้องทำงานกันอย่างเหนื่อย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 เหมือนกัน
ครับผม ครับผม ไม่ล้า ครับผม
นะครับ
และในช่วงหน้าค่ะสำหรับช่วงลงพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปพูดคุยค่ะ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่และภารกิจต่างๆนะคะ ของท่านพันตำรวจโทสมโภชสุวรรณจรัสรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรักกัน ติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่ทางสถานีตำรวจนครบาลบางรักเนี่ย
ครับ
จะต้องทำการแก้ไข
ครับ
นะครับพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชนได้โดยตลอด
ครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลักมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลักมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วงลงพื้นที่ค่ะ และในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจโทสมโภชสุวรรณจรัสรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามสน.บางรัก มาให้เกียรติพูดคุยและสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะคะ แต่พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะปาล์มค่ะได้ยกหน้าที่ให้กับพี่กฤษนะคะ เป็นผู้สัมภาษณ์แต่เพียงผู้เดียวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับพี่กฤษและท่านข้างในกันเลยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้ผม ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับท่านพันตำรวจโทสมโภชสุวรรณจรัสนะครับรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรักนะครับครับกราบสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็กราบสวัสดีท่านสวป ครับทั้งสองท่านนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะเป็น วันที่อบอุ่นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสได้พบกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานีตำรวจนครบาลบางรักนะครับเรามาเยี่ยมชมท่านก็เพราะว่า ในพี่น้องประชาชนมีความสนใจนะครับที่จะเข้ามาอยากทราบในบริเวณของที่สน.บางรักนั้นมีพื้นที่แค่ไหนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ในส่วนของสน.บางรักเองเนี่ยมีพื้นที่อยู่ 2.87 ตารางกิโลเมตรนะครับก็คือมันมีถนนที่แบ่งพื้นที่
ครับ
คาบเกี่ยวกับสน.อื่นก็คือถนนสีลมนะครับรับผิดชอบสีลมเนี่ยตั้งแต่บริเวณแยกบางรักจนถึงแยกศาลาแดงเนี่ยฝั่งซ้าย
ครับ ครับ
นะครับฝั่งซ้ายก็คือตั้งแต่ทางเท้า ของฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับจนถึงแยกศาลาแดงแล้วก็ ไล่ไปทางถนนพระราม 4 นะครับจากบริเวณแยกศาลาแดงไปจนถึงแยกมหาพฤกษาราม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็วนซ้ายตามถนนมหาพฤกษารามเข้าถนน ถ้ากินยาวก็คือไปถนนเจริญกรุงไปจบกับแยกบางรัก
ครับ ครับ
ที่ถนนสีลมนะครับในส่วนของพอฝั่งขวาของ สน.ในส่วนของฝั่งขวาของถนนเนี่ยครับจะเป็น
ครับ
ตั้งแต่แยกนารารมจนถึงแยกศาลาแดงเนี่ยจะเป็นของพื้นที่ทุ่งมหาเมฆนะครับ
อ๋อครับ
ในส่วนตั้งแต่แยกนารารมจนถึงแยกบางรักเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นของพื้นที่สน.ยานนาวานะครับ
ครับ
และในส่วนของมหาวิทยารามก็จะติดกับสน.พระพาชัย2 นะครับแล้วก็
ครับ
ใน พื้นที่ของเราเนี่ยก็จะติดแม่น้ำริมถนนเจริญกรุงนะครับ
ครับ อ๋อในพื้นที่พูดถึงนะครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ของสน.บางรักเนี่ยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ชั้นในในส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าแหล่งเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็จะมีบุคคลในนักธุรกิจแวดวงมากมายอีกอันหนึ่งที่ก็เห็นอยู่เหมือนกันว่ามีเช่นที่ผ่านมาก็คือเทศกาลสงกรานต์นะครับใช้พื้นที่ของถนนสีลมเป็นพื้นที่ในการจัดงานเทศกาลด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใช้เขาเรียกว่า เหมือนกลางคืนเป็นเหมือนไนท์บาซ่าที่หนึ่งเหมือนกันที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามามากมายนะครับแล้วก็ จะเรียนกลับเรียนถามท่านรองนิดนะว่า ท่านดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยด้วยวิธีการอะไรบ้างครับท่านครับ
ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยก็ใช้กำลังตำรวจของเราที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกำลังของสายตรวจนะครับ
ครับ
ในเครื่องแบบแล้วก็สายสืบนอกเครื่องแบบ
ครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินเท้าดูแลในพื้นที่ของสน.
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากประชาชนนะครับเนื่องจากว่ากำลังตำรวจของเราเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อสน.บางรักแต่กำลังตำรวจเราก็มีไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
ในการที่จะมาดูแลประชาชนก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการออกมาตรวจ
ครับ
ออกมาร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจตาในดูแลพื้นที่เพื่อป้องกันอาชญากรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในโซนของพัดพงษ์ธนิยะ
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อนะครับก็คือต่างชาติถ้ามาเนี่ยก็ต้องมาแวะเที่ยวที่พัดพงษ์ธนิยะ
ครับ
นะครับว่าเราก็มีการจัดกำลังตำรวจลงอยู่ในพื้นที่ในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือมีสายตรวจเวียนรอบตรวจรอบตรวจตารอบแล้วก็จะมีนอกเครื่องแบบนะครับเข้ามาดูแลชาวบ้านประชาชนและนักท่องเที่ยวในเขตพื้นที่
ครับ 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 ครับ
โดยว่าเมื่อนักท่องเที่ยวมีปัญหาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับ
ก็จะเข้าไปดูแลโดยเราจะมีจุดรับแจ้งเหตุที่สุรวงศ์ปากซอยสีลม
ครับ ครับ
ปากซอยพัดพงษ์2นะครับบริเวณถนนสุรวงศ์
ครับอ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าเวลาเรา ลงพื้นที่กำลังพลในเวลานี้เนี่ยเอาล่ะครับเป็นที่ทราบกันดีว่ากำลังพลไม่เพียงพอ เราก็ไปใช้กำลังพลที่มาจากพี่น้องประชาชน
ประชาชน ใช่ครับ
<coughs> โทษนะครับถ้ากับมีตำรวจบ้าน
ถูกครับ
ใช่ไหมครับที่มาเป็น
มาเป็นกำลังใช่ครับแนวร่วมในการทำงาน
แนวร่วมใน การดูแลพื้นที่โอ้ครับก็ต้องถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นเรื่องของการ
ครับ
จัดการในพื้นที่ที่เวลากำลังพลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่เพียงพอนะครับแล้ว แม่ค้าร้านค้าที่อยู่ตามริมถนนในพวกนี้เนี่ยเรามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการเข้าไปจัดระเบียบการทำแผงลอยอะไรด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นส่วนที่จะต้องเป็นของกทมหรือเทศกิจเท่านั้นครับ
ก็ในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทางเขตแล้วก็ทางเทศกิจกทมเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในเรื่องของการจัดระเบียบของแผงลอยริมถนนเนี่ย
ครับ
ทางเขตก็จะตั้งผู้กำกับนะครับหรือตัวแทน
ครับ ครับ
ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผมหรือไม่ก็รองผู้กำกับจราจรเนี่ยเข้าไปร่วมประชุมเป็นตัวแทนในการกำหนดพื้นที่ที่จะจัดเป็น
ครับ ครับ
ให้อนุญาตให้มีการจัดตั้งแผงลอย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับรองผู้ว่า
ครับ ครับ
ก็พยายามจะจัดระเบียบในเรื่องของร้านค้า
ครับ
บนทางเท้าเพื่อไม่ให้กระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับไม่ต้องประชาชนเสี่ยงในเรื่องของการที่ไปเดินถนน
ครับ
แทนที่จะได้เดินทางเท้าในต้องไปเดินถนนแล้วอาจจะซุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุท่านก็พยายามจัดระเบียบให้มัน
ครับ ครับ
มีระเบียบมากขึ้นนะครับ
ครับอ๋อก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ยนะทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพักด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีส่วนของทางกทม
ครับ เทศกิจครับ
ใช่ไหมครับเข้ามาร่วมในการบูรณาการจัดระเบียบ
ใช่ครับ
บริเวณตรงพื้นที่ตรงนั้นเราก็ต้องถามว่าเอาแล้วอย่างนี้นะครับ สถานบริการล่ะครับเราเข้าไปดูแล้วเราเข้าไปเข้มงวดตรวจสอบกันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นโซนของ ชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเรื่องภาษา
ครับ
ใช่ไหมครับมันอาจจะต้องใช้ภาษาในการที่จะต้องสื่อสารเนี่ยมากพอสมควรและท่านมีวิธีการจัดการตรงนั้นอย่างไรครับ
คือในส่วนนี้เนี่ยสถานบริการในพื้นที่เราเนี่ยซึ่งมันอยู่ในเขตโซนนิ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยสถานบริการในพื้นที่เนี่ย ของเราเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นสถานบริการซึ่งได้รับใบอนุญาตนะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม ระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆโดยเราก็ไม่
ครับ
ได้ปล่อยให้เขา ดูแลตัวเองในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตรวจตา
ครับ ครับ
สอดส่องในเรื่องของการเปิดปิดสถานบริการ
ครับ
การอนุญาตให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าไปใช้บริการแต่จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นในเรื่องของชาวต่างชาติเพราะงั้นในเรื่องของเด็กที่มาใช้บริการเนี่ยเลยไม่มีปัญหาตัวนี้
ครับ ครับ
ส่วนที่2ในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่เก่าได้มีการอบรมในเรื่องของภาษาแล้วก็มีการนำอาจารย์ซึ่งตอนนี้ในวันอังคารพฤหัสเนี่ยก็จะมีอาจารย์พิเศษมาสอนภาษาอังกฤษให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราอยู่
อ๋อครับ โอ้ดีเลยครับมันจะได้สอดรับกับเวลานี้เนี่ยเข้าอยู่ในช่วงของเขาเรียกใกล้ AEC
ครับ
นั้นบทสน.บางรักนี่จะต้องเขาเรียกว่าทำงานหนัก มากพอสมควรเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ก็ต้องดูแลกวดขันกันมากพอสมควรเอ๊ะแล้วในช่วงที่ ย้อนต้องกลับไปนิดนึง สงกรานต์ที่ผ่านมารู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเบาลงปีก่อนๆยังเห็นมีข่าวรุนแรงพอสมควรแต่ปีนี้เอ๊ะพอปีนี้รู้สึกว่ามีความเป็นระเบียบมากขึ้นปัญหาน้อยลงที่ผ่านมานี้เราเอาประสบการณ์เดิมมาจัดการยังไงครับ
คือ ผมเนี่ยมาอยู่ที่สน.บางรักเนี่ยเมื่อปีที่แล้วในช่วงเมษา
ครับ ครับ
เข้ามาในช่วงที่จะมีเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับก็ได้มี
ครับ
ผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองนะครับแล้วก็ในหน่วยงานของภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งเขตบางรักเนี่ย
ครับ
จะร่วมมีการประชุมแล้วก็วางแผนวางแนวทางในเรื่องของการกำหนดการเล่นสงกรานต์
ครับ
ครับปีที่แล้วเนี่ยก็พยายามจัดระเบียบ ให้ดีที่สุดก็คือในการประชาสัมพันธ์คือหลักก็คือเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้มาเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ว่าเราเน้นในเรื่องของการ
ครับ ครับ